โอเคเราจะมาเดินงานเกษตรแฟร์นะคุณผู้ชม นะมายงชิด คนรักต้นไม้ไม่ควรพลาดครับ หัวอาหารแล้ว ร้านขายมีดก็มี ไม่มีอะไร ต้นไม้
แพงปะวะ
เรามาหามอนสเตอร่าด่างเนี่ยมีไหม <laughs> พูดเล่นพูดไปเรื่อยเชื่อถือ โอ้โหมีมังคุดเสียบยอดด้วยคุณผู้ชม ผลไม้ โอ้มีกล้วยไม้เดี๋ยวไปดูกล้วยไม้กันฮะโอ้มีดอกกุหลาบด้วย กล้วยไม้
บ้านมียัง
ยังไม่มี
ที่บ้านมียัง
ยังไม่มีจ้ะ
เอาไหม
ไม่เอาหรอกไปเลย เดินเล่นเดินดู มาดูต้นไม้งานเกษตรแฟร์นะครับ แคคตัสก็เยอะ ไปไหนครับ น้องแคท แคทธริยา พุทธรักษาอ๋อนึกว่าน้องแคท มายงชิดครับ โอ้ยมีกล้วยไม้ด้วยเดี๋ยวไปดูกล้วยไม้กันคุณผู้ชม ป๊าด อุ้ยนี่ก้านส้มด้วยอุ้ย อุ้ยนี่ เท่าไหร่เอ่ยดูสิ2,000ก้านส้ม มอนสเตอร่า 2,000 มอนสเตอร่า ต้นไม้ครับ สวยสวยสวย
ก็เลี้ยงอย่างเงี้ยปีหนึ่ง ปีนึง
สวยมากเลย คุณครับ ไปนะช้าง
ได้สเตลล่าแล้ว
<laughs> นี่
แล้วเนี่ยมันปลูก
มีเครื่องตัดหญ้าอะไรด้วยครับ
เอาให้แตมปลูกต้นไม้ขาย นั่นแหละบอลกล้วยเอาไหมน่ะ
โอ้ ไหน โอ้ยหูช้าง
นั่นน่ะกล้วยใบด่างนะเอาดิ
39K อ่ะนะช้าง
คือ
หูช้างอ่ะ 39,000
ทำไมเขียนเค
เคก็พันไง
อ๋อ
39,000ไงนะช้างมันอ่ะเธอไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ดู
โอ้โห
นี่ไง
นี่ไง สวยเป็น
นี่ สีสวย อย่าไปเหอตามมึง
ไม่ได้เหอดูเฉยๆเขาก็ขายผลไม้ไง
โอ้นี่ตรงนี้ขายอะไรวะ
นี่มีมีดด้วยครับมีมีด เดินไปเรื่อยอ่ะ อัดให้ครบ10 นาทีก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ก็ลองมาเที่ยวดูแล้วกันนี่หลายปีแล้วนี่เขาเพิ่งมาจัดใหม่ตอนนั้นก็โควิดก็เลยไม่ได้จัดอีกยาวเลย เอามะม่วงแดงจักรพรรดิอันนี้ขันทอง ต้นมะม่วง กีตาร์ก็มีครับคุณผู้ชม มะกอกเตี้ยลองกอง นี่พวงคาม นี่ต้นมหัศจรรย์ต้นมหัศจรรย์ไม่รู้เท่าไหร่ ต้นมหัศจรรย์
อ๋อ
เห็นพ่อเขาก็พูดอยู่
แล้วมันหวานเอาไปล่ะ
ก็กิน
มันกินยังไงนะ
ไม่รู้ ก็กิน
ให้แตมที่ปอกไหมนี่ดูนี่
เหมือน
ที่ปอกอันนี้มันได้จริงไหม
ก็ดูสิ
โอ้ยคม
เรานี่
อันเท่าไหร่คะเนี่ย
อันละ79 บาทครับ
อ๋อ โอ้ยดีอ่ะ รอน่า
อืม แล้วก็จะเป็นแบบ
ฮะ
ขูดหัวไชเท้า
อ๋อโอเค
ตอนปลูก ไปดูอันอื่นต่อครับ มีทั้งรองเท้ามีทั้ง อุ้ย มีน้ำเต้าด้วย
ของน้อยนะแต่เนาะ
เปล่าหรอกเรายังเดินไม่ทั่ว
ไม่มันโซนนี้ไงโซนโน้นมันของ
เพราะแดดล่างช้า ไปรษณีย์ไทย สัตว์เอ้าไปถึงไปตรงสัตว์เลี้ยงแล้วอ่ะ
เอฟผ่านตรงนี้อ่ะ วนตรงไปเรื่อยๆจะเป็นในนี่ไง ขายพวกนี้อุปโภคบริโภค
โอเค เดินไปดู
ของกินเขาเลยนะ ไปดูของกินกันไหม
อืม
ของกินเยอะ จัดเหมือนปีที่แล้วเลย
อ้าวไม่ได้ไปทางนู้นเหรอนึกว่าจะไปทางสัตว์
ยังไงเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวมา
อ๋อ
ไปหาของกินก่อน
ไปดูเดี๋ยวไปดูของกินกันนะครับคุณผู้ชม
ทุกทีอยากตอบก็สองข้างนี่มีข้างเดียว โน่นจีโน่นของกินเยอะ
ไหน โอ้ดู เออหล่ะนะ หาที่จอดรถนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่มีว่ะ ไม่ได้ไปของกินดีกว่าไป
อ้าว ล้างลาเลยเฮ้ยไม่
อ๋องั้นอย่าไปเลยไปกลับ ไปดูของกินเนี่ย
เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อนดีกว่า ของกินอะไรพวกนี้ไง โธ่ อันนี้คือมันคือทางกลับที่จะไปจตุจักรกันนะเนี่ยไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านเรา
เดินล็อกในนะเดินล็อกนี้
เฮ้ยไปดูสัตว์ดู
ไปจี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  ฮะ
เดินวนรอบได้เลย
เฮ้ย
เราไปดูกันครับ
ได้อ๋อเหรอ
น้องยาย่า
นี่วนไปนู่น ก็ดีมีกั้นฝั่งเดียว
มีกระต่ายด้วยไปดูกระต่าย
ไม่แออัดไง
กระต่าย
ขวดที่มันแบบไม่หยดตลอดเวลาเนี่ย ไข่อะ
ไปดูหมาปลอมกันคุณผู้ชม นี่ไปดูแมวกันหน่อย แมวหาบ้าน โอ้โห ไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าคนเขาออกกันเยอะ เราก็จะถ่ายแบบคร่าวๆแล้วกันนะคุณผู้ชม กล้องไอ้มือถือแม่งร้อนละ โอเค นี่ก็เป็นบูธของมีโอ อาหารสัตว์นะ โอ้ เยี่ยมเลย ไซบีเรีย10 นาทีแล้ว มาดูหนูตะเภาครับคุณผู้ชม
ไปลุกงั้น ไป ได้แม่ด้วย
ดูกระต่ายไหม กระต่ายบึมเลยคุณผู้ชม ต้นไม้ เข้าไปไหนแล้ว มาดูชูการ์ไรเดอร์ครับคุณผู้ชม ครับ โอ้ยบีเกิล ครับคุณผู้ชม ไม่เลี้ยงแล้วสงสารมัน อยากได้นะแต่ว่าไม่เอาละ เวลามันแก่แล้วมัน เราก็เป็นทุกข์แทนนะ ถามว่ารักไหมก็รักน่ารักนะหมา แต่เราไปทางนู้นละ มาถึงตรงของกินแล้วครับ มีแคบหมูด้วย
มือจะดึงเสื้อไม่ดึงเสื้อผ้า
โอ้ย โอเคครับก็เดี๋ยว คงต้อง ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปเดินต่อละ กลัวแบตจะหมดคุณผู้ชม โอเคครับสวัสดีครับ